ไม่ทราบ พอจะจำได้ไหมกลิ่นของ
ครับครับ
ในเมืองใหญ่มักจะมีนะคะ เชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันในหลายบริเวณนะคะ ส่วนเรื่องของสี นะคะ น้ำบริสุทธิ์ก็ควรจะเป็นไงคะ ไม่มีสีเช่นเดียวกันนะคะ แต่สีที่เราเห็นของแหล่งน้ำต่างๆที่อยู่ในธรรมชาติก็จะมีอยู่2ลักษณะด้วยกันคือ สีที่แท้จริงกับสีที่ปรากฏนะคะ สีที่แท้จริงคือสีที่เกิดจากการละลายของสารประกอบต่างๆที่อยู่ในน้ำจนกลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำนะคะ เราเรียกว่าสีที่แท้จริง แต่สีที่ปรากฏคือสีที่เกิดจากการสะท้อนแสงนะคะ ของไอ้สิ่งที่มันอยู่ในน้ำที่มันไม่ได้ละลายในน้ำนะคะ เช่นสิ่งที่แขวนลอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะ แพลงก์ตอนต่างๆ รวมถึงพวกดินโคลนตะกอนต่างๆ ที่มันไม่ละลายน้ำทำให้เกิดการสะท้อน มีการสะท้อนสีของมันก็อาจจะเป็นการสะท้อนจากสีของบรรยากาศโดยรอบ อย่างเช่นท้องฟ้าหรือว่า ต้นไม้ป่าไม้บริเวณโดยรอบ อันนี้คือทะเลสาบแห่งหนึ่ง ในประเทศ
เน
เนปาลนะคะ เราเห็นสี ของทะเลสาบแห่งนี้เป็นสีอะไรคะ
ฟ้า
สีดำ
สี
ดำ
ในนี้อาจจะเพี้ยนๆไปหน่อย เอาเท่าที่เราเห็นแล้วกัน ไม่แน่ใจอ่ะ
ดำ
ไม่เป็นไร
จริงๆ
ผิดถูกตอบได้ค่ะ
ใกล้ๆ แรงมากสีแดง
สีหน้าคุ้นๆอ่ะ
สีแดงนี่ตอบเอามันหรือเปล่า สีแดง
ตาบอดสีหรือเปล่าแก
ตาบอดสี
สีอะไรคะ เอาตอบ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินใช่ไหมคะ แล้วเราถ้าจะให้เราคิดในฐานะนักวิทยาศาสตร์ เราคิดว่ามันเป็นสีที่แท้จริงหรือสีที่ปรากฏ
สีปรากฏ
เพ
มันสะท้อนกับท้องฟ้า
ราะสีมันใกล้เคียงกับสีของท้องฟ้าหรือว่าภูเขาที่อยู่โดยรอบใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ถ้าจะพิสูจน์ว่ามันใช่สีที่แท้จริง หรือว่ามันเป็นแค่สีที่ปรากฏเราควรจะต้องทำยังไง
เปลี่ยนสีท้องฟ้า
เราต้องเดินทางไปประเทศเนปาลเพื่อไปตักน้ำขึ้นมาดูใช่ไหมคะ ว่ามันมีสีจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้เราทำไม่ได้ใช่ไหมเราก็ได้แต่สันนิษฐานนะคะ ทำได้เหรอคะ ไปเที่ยวกัน อันนี้อีกที่หนึ่งนะคะ ที่ประเทศอินโดนีเซีย สีที่เราเห็นเป็นสีอะไรคะ
สีฟ้า
ฟ้าเขียว
เขียว
แล้วแต่ใครจะเห็นนะคะ ทำนองเดียวกัน ถ้าเดา สีที่เห็นเป็นสีที่ ปรากฏอีกแล้วใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่แน่นะ มันอาจจะมีแร่ธาตุอะไรต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำ แล้วทำให้เกิดเป็นสีขึ้นมาก็ได้ อันนี้เป็น ทะเลสาบในบริเวณของภูเขาไฟที่มันดับไปแล้วนะคะปากปล่องของ
เป็นคนที่ไหนเนี่ยเอ
เคยไป
ภูเขาไฟ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่ามันจะมีแร่ธาตุอะไรอยู่ในนั้นนะคะ อันนี้ใกล้ตัว อันนี้พิสูจน์ได้
โรงเรียนอะไร
ที่ไหนคะ
ชลบุรีในเมือง
อ่างแก้ว ไปบ่อยไหม
บ่อย
ลำพูนใน
ไม่ค่อยได้ไปเลยเหรอ อยู่ที่หอกับอยู่ที่นี่
ไปแล้วเคยมากโรงเรียนที่แข่งกันดัง
ว่างๆไปเดินเที่ยวก็ลองตักขึ้นมาดูก็ได้นะคะ สีของน้ำที่อ่างแก้วเป็นสีอะไรนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีอะไรเอ่ย
เขียวนะครับ
ดำเหรอ เป็นสีดำนี่เพราะว่าเป็นเงาของต้นไม้นะคะ ที่อยู่บริเวณนั้น แต่มันก็ขึ้นอยู่กับฤดูเหมือนกันนะคะ ฤดูฝนน้ำอาจจะขุ่น ฤดูแล้งน้ำอาจจะใสกว่านะคะ ก็ถ้าอยากพิสูจน์นี่พิสูจน์ได้เนาะ อ่างแก้วอยู่ใกล้ๆ ก็ไปตักขึ้นมาดู เป็นสีที่แท้จริงหรือเปล่า หรือเป็นสีที่ปรากฏ บางทีอาจจะมีสาหร่ายบงก็ได้นะคะ ลายอยู่ไอสาหร่ายที่มันลอยอยู่ในนั้น ก็ทำให้เราเห็นเป็นสีเขียวก็ได้นะคะ สารละลายที่ทำให้เกิดสีที่แท้จริงมีอะไรบ้างนะคะ ก็ได้แก่พวกโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตนะคะ ส่วนประกอบของสารทั้ง3ประเภทนะคะ ส่วนสีที่เราเห็นเป็นสีที่มันเกิดจากการสะท้อนเนี่ยนะคะ ก็เกิดจากพวกที่แขวนลอยอยู่ในน้ำไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำนะคะ เช่นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กไฟโตแพลงก์ตอน ซูโอแพลงก์ตอนพวกนี้นะคะ ซากพืชซากสัตว์ตะกอนดินนะคะ ที่มันสามารถที่จะแขวนลอยอยู่ในน้ำได้ สิ่งที่เชื่อมโยงกับสีก็คือเรื่องของความขุ่นนะคะ ความขุ่นของน้ำเกิดจากอะไร ก็เกิดจากพวกตะกอนต่างๆที่น้ำนั้นพัดพามานะคะ ความขุ่นนั้นดีหรือไม่ดีอย่างไร ถ้าจะให้เดาคงไม่ดีแน่ เพราะว่านอกจากทำให้น้ำนั้นมีการปนเปื้อนแล้ว มันยังไปช่วยลดการส่องผ่านของแสงอาทิตย์ด้วยนะคะ ถ้าน้ำมีความขุ่นมาก ก็ทำให้แสงอาทิตย์ไม่สามารถที่จะส่องไปยังถึงบริเวณที่ลึกๆได้นะคะ บริเวณก้นแม่น้ำ ก็ทำให้เกิดผลกระทบกับการสังเคราะห์แสงของพืชน้ำนะคะ แล้วก็พวกคลอโรฟิลล์ต่างๆในพวกสาหร่ายนะคะ การสังเคราะห์พวกนี้ก็จะมีผลทำให้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศน้ำด้วยนะคะ ความขุ่นส่วนใหญ่จะเกิดจากดินโคลนต่างๆที่น้ำพัดพามาโดยเฉพาะในฤดูฝน แต่ว่าก็มีบางทีเป็นความขุ่นที่เกิดจากน้ำทิ้งจากโรงงานก็มีนะคะ หรือน้ำที่มีแบคทีเรียปนอยู่ ก็อาจจะทำให้เกิดความขุ่นได้นะคะ ภาพที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นน้ำในคลองชลประทานนะคะ เห็นภาพแล้วคุ้นๆไม่ใช่อ่างแก้ว <laughs> เป็นคลองชลประทานนะคะ บริเวณเนี่ยข้างๆมช.เราเองนะคะ ตรงถ้าเราออกจากมช.อย่างเช่นที่ประตูปตท.เราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะ นั้นเป็นเส้นของคลองชลประทานยาวไป ตรงนี้เป็นบริเวณที่ใกล้ๆแม่เหียบนะคะ เราจะเห็นว่าน้ำค่อนข้างขุ่น โอ้ยโทษที เนื่องจากว่ามีการลูกนี้ถ่ายในช่วงฤดูฝนนะคะ ก็จะมีการพัดพาของดินโคลนมา แล้วก็ยังมีท่อระบายน้ำนะคะ ที่อาจจะทำให้เพิ่มความขุ่นเข้าไปอีก ทีนี้ครูพูดไป แล้วเนาะเรื่องของความขุ่นว่ามันส่งผลกระทบยังไงกับระบบนิเวศบ้าง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะข้ามไปนะคะ เรื่องที่อีกเรื่องที่ยังสัมพันธ์กับเรื่องของความขุ่นก็คือเรื่องของของแข็งที่อยู่ในน้ำนะคะ ของแข็งที่อยู่ในน้ำก็อาจจะแบ่งออกได้เป็น2อย่างก็คือของแข็งที่ละลายน้ำกับของแข็งที่ไม่ละลายน้ำเนาะ ถ้าของแข็งที่ละลายน้ำเราก็ไม่สามารถที่จะแยกออกมาจากน้ำได้ ยกเว้นเราจะใช้วิธีที่ advance กว่านั้นก็คืออย่างเช่นวิธีการทางไฟฟ้าเคมีการตกตะกอนพวกนี้อาจจะช่วยได้ แต่ของแข็งที่มัน แขวนลอยอยู่ในน้ำเราสามารถแยกออกจากน้ำได้ง่ายๆโดยวิธีการกรองนะคะวิธีการกรอง ทีนี้ น้ำของแข็งที่อยู่ในน้ำนั้นอาจจะอยู่ในรูปของทั้งสารอินทรีย์หรือสารอนินทรีย์ก็ได้นะคะ โดยค่าของปริมาณของแข็งที่ละลายน้ำได้เนี่ยเรามีศัพท์เทคนิคเรียกว่าเป็น TDS นะคะย่อมาจาก Total Dissolved Solid นะคะ
โค้ชเอามาซ้อม
อันนี้คือของแข็งที่ละลายน้ำนะคะ
แค่ไม่กี่คน เราแค่ปีเนี้ย
แต่ของแข็งที่แขวนลอยเนี่ย
ติดสี่
โค้ช
เราใช้คำว่า suspended solid หรือ
เอาโค้ชไม่สุดเกินไป
SS นะคะ พวกนี้ส่วนใหญ่กรองได้
โรงเรียนอะไร
ก็จะสามารถแยกออกจากน้ำได้ง่ายกว่านะคะ
นารี ติดสองติดสงกรานต์สี่ ทีริ จำไม่ได้ว่าทีริติด
พวกที่กรองได้ส่วนใหญ่ก็มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ
สงกรานต์หรือว่าติดภูฏาน
การนำไฟฟ้าของน้ำล่ะเกิดจากอะไร มันก็มีความสัมพันธ์กับเรื่องของการละลายของของแข็งในน้ำเมื่อกี้ด้วยนะคะ คือค่าการนำไฟฟ้าก็คือ ปริมาณของสารอนินทรีย์นะคะที่ละลายอยู่ในน้ำนั้น ก็ทำให้เกิดการนำไฟฟ้าขึ้นมา เพราะมันแตกตัวเป็นไอออนนะคะ เช่นเกลือต่างๆ เกลือที่เรารู้จักกันดีก็ได้แก่พวกเกลือแกงโซเดียมคลอไรด์ใช่ไหมคะ ละลายน้ำแล้วได้เป็นโซเดียมไอออนกับคลอไรด์ไอออนนะคะ เกิดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนทำให้เกิดการนำไฟฟ้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าการนำไฟฟ้าก็ใช้เป็นการบอกค่าการปนเปื้อนของสารอนินทรีย์ที่อยู่ในแหล่งน้ำนั้นนะคะ โดยปกติแล้วน้ำที่มี การปนเปื้อนก็จะมีค่าการนำไฟฟ้าสูงด้วยนะคะ แต่ถ้าเทียบกันอย่างเช่นมีบีกเกอร์อยู่2ใบนะคะ
ครับ
ใบหนึ่งเราใส่เกลือลงไปเกลือแกงโซเดียมคลอไรด์อีกใบหนึ่งเราใส่น้ำตาลนะคะ ถามว่า ค่าการนำไฟฟ้าของบีกเกอร์ไหนจะเพิ่มขึ้น
เกลือแกง
1 บีกเกอร์ที่มีเกลือ 2 บีกเกอร์ที่มีน้ำตาล 3 เพิ่มขึ้นทั้ง2
เกลือแกงเกลือแกง
ข้อไหนคะ 1 2 หรือ 3มีตอบ
เกลือแกง
3 คนอื่นตอบอย่างอื่นมีไหม
หนึ่ง
หนึ่ง
1 มีไหมคะ 1
เกลือแกง
มี
บีกเกอร์ที่มีเกลือ
มี
2 บีกเกอร์ที่มีน้ำตาล
อะไรนะ
วิเตอร์มีเกลือ
ถามว่าอะไรนะ
แล้วพวกคุณตอบอะไร
ถามอะไรนะกำลังเหม่อ
3เหรอคะ3ใครว่า
อะไรนะ
เพ้อแหละ
การนำไฟฟ้าอันไหนจะดีกว่ากัน
3 ยกมือขึ้น ส่วนใหญ่ตอบ 3 นี่ข้างหลังไม่มีความคิดเห็น
ละลายเกลือ
เวลาทำข้อสอบก็เหมือนกันเหรอคะ
น้ำตาลละลาย
แกง
1 2 3 จิ้มเอา คิดหน่อยคิดหน่อย
ไฟฟ้าเกลือน้ำตาลกับอะไรนะ
เมื่อกี้ครูเพิ่งอธิบายไปใช่ไหมคะ สารที่ทำให้เกิดการนำไฟฟ้าได้คือแตกตัวแล้วต้อง
ทั้งสองอย่างเพิ่มขึ้น
อ๋อเกลือ
ได้
ไอออน
ไอออน
ไอออนใช่ไหมคะ โซเดียมคลอไรด์แตกตัวแล้วได้ไอออนไหม
ไม่
ได้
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 น้ำตาล
ไม่ได้
ละลายน้ำแล้วได้ อะไรคะ
ไม่ได้
ก็ได้น้ำเชื่อม
เป็นไอออนไหม
ไม่ได้
ไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ
ข้อหนึ่ง
1นะคะ ข้อ 1 แต่คนที่ตอบข้อ 3 ครูก็ขอชมเชยนะ ว่าคุณมีความกล้าในการที่จะตอบนะคะ ไม่ได้ด่านะทำไมคิดอย่างนั้นนะ
ไม่ได้ฝึกงานไปเนี่ย
ครูชื่นชมที่เรามีความร่วมมือนะคะ
ไม่มีตังค์
เพราะว่าคำถามที่ครูตั้งไปเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้ตอบถูกหรือไม่ถูก
เอาไป ฮะ
แต่ว่าเพื่อที่จะได้
ค่าชุดเหรอ 900
เกิดกระบวนการคิดนะคะ ว่าแล้วต่อไปเวลา
ไม่ไหวนะ
อ่านอะไรเนี่ย อย่างเช่นไปทำข้อสอบแล้วก็จะได้นึกได้
ค่าบัตรอีกเท่าไหร่
อ๋อ อาจารย์พูดอย่างนี้นี่เองอย่างเงี้ยนะคะ
300 1,200
เอ
หลังจากงาน
ต่อไปค่า pH นะคะ
ที่เกิดเลยนะ
ค่า pH นี่เราคุ้นเคยกันดีแล้วใช่ไหม
เกิด
ซื้อเบอร์เกอร์
ค่า pH ก็คือจริงๆแล้วถ้าเขียนสมการออกมาเนี่ยมันจะได้ว่าลบล็อก
ซื้ออะไรตัวไหน
หยีดำ
ของ ความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนใช่ไหมคะ ไฮโดรเจนไอออนเกิดมาจากไหน
เรื่องเคมีครับ
โปรตอนเนี่ยเกิดมาจากไหน
เออมาจากไหนเต้ง
เออโปรตอน
มันก็ต้องมีสารที่แตกตัวให้ใช่ไหมคะให้ตัว
เกิดจากไฮโดรเจน
ไม่ได้ต่างอะไร
ไฮโดรเจนไอออนออกมา เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งมี
ลักษณะหน้าตาแบบ แม่ของ
สารที่แตกตัวให้ตัวโปรตอนหรือไฮโดรเจนไอออนมากๆเนี่ย ก็จะ มี pH เป็นไงคะ
แม่คนนี้ครับ
ต่ำ
ไปค่อนไปทางกรดใช่ไหมคะ มีความเป็นกรดก็คือ pH ต่ำนะคะ แต่โดยธรรมชาติแล้วในแหล่งน้ำทั่วๆไปเนี่ย ค่า pH ของน้ำในธรรมชาติจะมีค่าอยู่ประมาณ7บวกลบ2โดยประมาณนะคะ ไม่ได้ต่ำมากแล้วก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ยกเว้นว่าในแหล่งน้ำนั้นมันไหลผ่าน สถานที่ที่มีลักษณะพิเศษอย่างเช่น
เจ็ด
ไหลผ่านพวกที่เป็นหินปูนนะคะ ก็จะมีความเป็นเบสมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ส่งเพลง
น้ำที่เราใช้ในการดื่มกินเนี่ยก็ต้องมีค่า
เปิดตัว ใน
pH ที่เป็นกลางนะคะหรือว่าบวกลบไม่มากนะคะ
ออนตก
ทีนี้ค่า pH ของน้ำอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้วแต่กิจกรรมที่เกิดขึ้นในน้ำนั้นนะคะ รวมถึงแหล่งที่มันไหลผ่านด้วยนะคะ แล้วค่า pH ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะตามฤดูกาล ทีนี้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับค่า pH มีอะไรบ้างก็คือ2เทอมนะคะ สภาพความเป็นกรดกับสภาพความเป็นด่างนะคะอันนี้เราพูดถึงสภาพด่างก่อนก็คือ alkalinity นะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าสภาพเบสก็ได้นะคะ น้ำที่มีสภาพความเป็นเบสสูงนะคะ จะประกอบด้วยไอออน เหล่านี้นะคะก็คือพวกไฮดรอกไซด์นะคะคาร์บอเนต ที่เกิดจากแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะคาร์บอเนตไบคาร์บอเนตพวกนี้นะคะจะทำให้เกิดความเป็นเบสขึ้นในน้ำนะคะทีนี้ในน้ำธรรมชาติเนี่ยมันจะมีระบบที่เป็น buffer อยู่นะคะเราจำ
อ่านไบคาร์บอเนตเหรอ อ่านไฮโดรเจนคาร์บอเนต
ระบบ buffer ได้ไหมคะเรียนเคมีมาแล้วใช่ไหมสมัยมัธยม
จำได้
หรือมาเรียนซ้ำอีกทีในปีหนึ่งนะ สภาพความเป็น buffer คืออะไร มันจะต้องมีความสมดุลระหว่าง คู่ของกรดหรือคู่ของเบสของมันใช่ไหมคะ ยกมันขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็น buffer กรดหรือ buffer เบสใช่ไหมคะแต่ว่าคุณสมบัติของ buffer ก็คือมันช่วยต้านทานการเปลี่ยนค่า pH ใช่ไหมคะไม่ให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะอย่างเช่นถ้ามีกรดเติมเข้าไปในแหล่งน้ำนั้นมันก็จะไม่ขึ้นพรวดพราดนะคะมันจะไม่ความเป็นกรดจะไม่ขึ้นพรวดพราดก็คือค่า pH ไม่ได้ drop ลงมากถ้าน้ำนั้นมีสภาพความเป็น buffer อยู่นะคะ เพราะในแหล่งน้ำธรรมชาติก็เหมือนกับมีการป้องกันตัวของมันเองนะคะว่าถ้ามีอะไรแปลกปลอมเข้ามา มันก็มีความต้านทานได้ในระดับหนึ่งนะคะยกเว้นว่ามันถูกเติมเข้ามาเยอะๆมันก็อาจจะเสียสภาพความเป็น buffer ไปได้นะคะ ในน้ำธรรมชาติอย่างกรณีของ สภาพเบสเนี่ยก็จะมี คาร์บอนิกอยู่นะคะกรดคาร์บอนิกซึ่งเป็นการ ทำปฏิกิริยาระหว่างน้ำกับหินปูนนะคะ ก็จะเกิดสภาพ buffer เบสขึ้นมานะคะ นั้นสภาพความเป็นกรดหรือเป็นเบสก็ในน้ำธรรมชาติจริงๆแล้วมีอยู่นะคะขึ้นอยู่กับแหล่งที่มัน ไหลผ่านอย่างที่ว่านะคะทีนี้ในสภาพที่เป็นกรดล่ะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าในสภาพที่เป็นเบสเนี่ยมันมักจะเกิดจากในแหล่งที่มีหินปูนนะคะ ในสภาพความเป็นกรดของน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีอยู่ทั่วไปในอากาศใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถที่จะละลายน้ำแล้วก็เกิดเป็นกรดได้เหมือนกันนะคะคือกรดคาร์บอนิกแล้วก็มีการแตกตัวให้ไอออนของคาร์บอเนตได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ในความสภาพความเป็นกรดเนี่ยเราสภาพความเป็นกรดหรือความเป็นเบสของน้ำเนี่ยเราแบ่งโดยใช้ค่า pH ใช่ไหมคะ แต่ว่าทั้งสองสภาพที่พูดไปเนี่ยมันมีระบบของ buffer เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะงั้นการเปลี่ยนค่า pH ของน้ำเนี่ยก็ยังโชคดีว่ามันมีความต้านทานอยู่ในระดับหนึ่งรายละเอียดตรงนี้จะอยู่ในหนังสือนะคะไม่ทราบว่ามีหนังสือกันหรือเปล่าเอ่ย ส่วนใหญ่มีนะคะหรือไม่ก็ ดูรายละเอียดอีกทีก็ได้นะคะถ้าจดไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ อีกพารามิเตอร์หนึ่งก็คือเรื่องของความกระด้างนะคะ ความกระด้างของน้ำนี่เราก็เคยได้ยินมานานแล้วใช่ไหม น้ำกระด้างส่วนใหญ่เกิดจากไอออนนะคะของ โลหะหลายๆตัว โดยเฉพาะแคลเซียมกับแมกนีเซียมนะคะ ซึ่ง ในบางพื้นที่อาจจะมีการปนเปื้อนของโลหะเหล่านี้อยู่มาก
น้ำกระด้าง
ก็เลยทำให้เกิดความกระด้างของน้ำขึ้นมา
ทำให้เกิดฟอง
แคลเซียมแมกนีเซียมเป็นธาตุที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ
ฮะ
ถ้ามี
อ้าว
ไอออนของโลหะเหล่านี้ละลายอยู่ก็จะทำให้เกิดความกระด้างขึ้นมา บางทีอาจจะหมายถึงรวมถึงไอออนของโลหะอื่นๆด้วยอย่างเช่นเหล็กหรือสตรอนเชียมนะคะ ส่วนไอออนลบเมื่อกี้เป็นไอออนบวกใช่ไหมคะ แคลเซียมแมกนีเซียมเป็นไอออนบวก ไอออนลบก็ได้แก่พวก คาร์บอเนต ซัลเฟต คลอไรด์ ไนเตรต พวกนี้นะคะ เป็นไอออนลบที่ทำให้เกิดความกระด้างได้เช่นเดียวกัน ทีนี้น้ำกระด้างเนี่ยดีหรือไม่ดี เวลาเราใช้น้ำเราก็คงไม่อยากใช้น้ำที่มันกระด้างหรอกเนาะ ส่วนใหญ่ก็อยากใช้น้ำที่มันมีสภาพปกติ เพราะว่าน้ำที่กระด้างเนี่ยต้มแล้วทำให้เกิดตะกอนขึ้นมา หรือว่าตะกรันนะเกาะที่บริเวณก้นของหม้อต้มนะคะ ก็เลยทำให้ถ้าในแง่ของอุตสาหกรรมนี่ถือว่าเป็นการสูญเสียพลังงานนะ เพราะว่าต้องใช้พลังงานความร้อนมาก น้ำถึงจะร้อนได้ ถ้าน้ำนั้นมีตะกรันของพวกโลหะเกาะอยู่นะคะ หรือว่าในแง่ของสุขภาพก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพถ้าเรากินน้ำที่มันมีตะกอนของไอออนมากเกินไปนะคะ เวลาต้มแล้วเกิดเป็นตะกอนขึ้นมา แล้วเวลาใช้อย่างเช่นเรื่องของการฟอกสบู่เนี่ยก็จะทำให้เกิดฟองน้อยหรือว่าไม่เกิดฟองเลย ขึ้นอยู่กับความกระด้างว่ารุนแรงมากน้อยแค่ไหน นี้ลองมาดูตารางความกระด้างของน้ำนะคะ ถ้า ในที่นี้เราวัดเทียบเท่ากับปริมาณของแคลเซียมคาร์บอเนตที่ละลายในน้ำ ไม่ว่าไอออนอื่นๆจะทำให้เกิดความกระด้างเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อวัดแล้วเราจะวัดเทียบเท่ากับ แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ เพื่อให้อยู่ในหน่วยเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะวัดในหน่วยของ ppm ของแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นเราก็เรียกว่าเป็น equivalent หรือเทียบเท่านั่นเองนะคะ
ใหญ่มาก
น้ำอ่อน ก็คือน้ำที่มีแคลเซียมคาร์บอเนตไม่เกิน 50 ppm นะคะ ppm ก็คือ part per million ใช่ไหมคะ ส่วนในล้านส่วนนะคะ น้ำค่อนข้างอ่อนก็คืออยู่ในช่วง 51 ถึง 100 นะคะ ถ้ามากกว่า 100 นี่จะเริ่มเป็นน้ำกระด้างแล้วนะคะ มากกว่า 100 เป็นน้ำกระด้าง และยิ่งถ้ามากขึ้นเท่าไหร่ก็จะกระด้างเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะคะ อย่างในนี้สเกลกระด้างมากนี่คืออยู่ที่มากกว่า 300 ppm แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ
ครับ
หาอะไรนะ
นี่คือความกระด้าง ต่อไปมาดูที่เรื่องของปฏิกิริยา
คนเยอะกว่านี้แต่เราจะแซวว่าหาเห็บกินเหรอ
ปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชันในน้ำธรรมชาติ หรือเรียกรวมกันว่าเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์จำได้อยู่ไหมคะ ออกซิเดชันรีดักชันนะคะ มีอะไรบ้าง เราจะพูดถึงค่าออกซิเจนละลายน้ำนะคะ การต้องการความออกซิเจน
ไม่ได้ฟังกันละ
การย่อยสลายสารอินทรีย์แบบที่ใช้ออกซิเจนและไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ แล้วก็สารประกอบซัลเฟอร์และไนโตรเจนในน้ำ สมการที่เราเห็นตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องของออกซิเจนที่ละลายน้ำนะคะ อย่างที่ครูบอกไปแล้วออกซิเจนที่ละลายอยู่ในแหล่งน้ำมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต
ไม่จดกันแล้วล่ะครับ
เพราะว่าสิ่งมีชีวิตต้องใช้ออกซิเจนในการดำรงชีวิตนะคะ
สมาธิไปกันหมดละ เฮ้ย
เพราะฉะนั้นออกซิเจนเป็นตัวออกซิไดซ์ที่สำคัญในแหล่งน้ำนะคะ การทำปฏิกิริยาของออกซิเจนสามารถ ทำได้2แบบแบบนี้นะคะ ก็คืออันแรกออกซิเจนนะคะ รับโปรตอน รับอิเล็กตรอน กลายเป็นน้ำนะคะ หรือออกซิเจนทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะ ได้เป็นไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ ส่วนตัวเลขที่อยู่ในวงกลมด้านซ้ายและขวามือของสมการคือค่าเลขออกซิเดชัน
Station.
ของออกซิเจนนะคะ เลขออกซิเดชันยังจำได้ไหม เลขออกซิเดชันของธาตุหรือสารประกอบมีค่าเท่ากับ0ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันของออกซิเจนในรูปของโมเลกุลก็คือ0นะคะ ส่วนเลขออกซิเดชันของออกซิเจนในสารประกอบก็ต้องคิดรวมกับประจุรวมของมันนะคะ เพราะฉะนั้น เลขออกซิเดชันของออกซิเจนในสารประกอบน้ำกับไฮดรอกไซด์ก็คือ-2ยังพอจำวิธีการคำนวณได้ไหมคะ จำได้ไหม อย่างเช่นน้ำเลขออกซิเดชันรวมคือ0ใช่ไหมคะออกซิเดชันของไฮโดรเจนคือบวก1เพราะฉะนั้นบวก1คูณ2ก็เป็นบวก2ของออกซิเจนก็กลายเป็น-2นะคะ ทำนองเดียวกันกับไฮดรอกไซด์ไฮดรอกไซด์ก็มีค่าเลขออกซิเดชันเท่ากับ-1เพราะฉะนั้นเอาไปบวก1กับของไฮโดรเจนก็กลายเป็น-2ของออกซิเจนนะคะ ทีนี้เรื่องของการละลายของออกซิเจนในน้ำอย่างที่ครูบอกไปว่ามันมีความสัมพันธ์กับอุณหภูมิ ถ้ายิ่งอุณหภูมิเย็นจะมีการละลายของออกซิเจนได้ดีกว่า ในที่นี้นะคะตามทฤษฎีที่อุณหภูมิสูง0องศาเซลเซียสเนี่ยออกซิเจนจะละลายอยู่ได้มากถึง 14 ถึง 15 ppm นะคะ แต่ถ้าอุณหภูมิของน้ำเพิ่มขึ้น เช่นเพิ่มอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียส การละลายของออกซิเจนจะลดลงไป ครึ่งหนึ่งโดยประมาณนะคะ อย่างบ้านเราเป็นเมืองร้อน เพราะฉะนั้นอุณหภูมิของน้ำในบ้านเราเนี่ยก็จะค่อนข้างอุ่นใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อน เพราะฉะนั้นการละลายของออกซิเจนจะไม่สูงมากเมื่อเทียบกับเมืองในเขตหนาวนะคะ นึกภาพง่ายๆ ถ้าเราต้มน้ำเมื่ออุณหภูมิของน้ำสูงขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นฟองก๊าซผุดขึ้นมาจากน้ำนั้นนะคะ มันก็เหมือนกับ การเพิ่มอุณหภูมิของน้ำเนี่ยเป็นการไล่ที่ก๊าซนะคะนั้นยิ่งน้ำมีความเย็นเนี่ยการละลายของก๊าซจะดีขึ้นนะคะ
อืม
จริง
อุณหภูมิสามารถก่อให้เกิด มลพิษหรือมลภาวะกับน้ำได้เช่นเดียวกัน เช่นถ้ามีการปล่อยน้ำร้อนนะคะ น้ำที่หล่อเย็น boiler ต่างๆ ลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติก็จะทำให้น้ำมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็จะเกิดมลภาวะประเภทหนึ่งขึ้นมา เราเรียกว่ามลภาวะอันเนื่องจากอุณหภูมิหรือ thermal pollution นะคะ ซึ่งสามารถทำให้เกิดอันตรายกับสิ่งมีชีวิตในแหล่งน้ำนั้นได้ นะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดการละลายของก๊าซหรือว่าออกซิเจนน้อยลงไปด้วย ตามอุณหภูมิที่สูงขึ้นก็จะเกิดอันตรายกับสิ่งมีชีวิตได้นะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงค่าการละลายของออกซิเจน ต่อไปนี้เราจะพูดถึงความต้องการออกซิเจนในแหล่งน้ำนะคะ ออกซิเจนในแหล่งน้ำถูกนำไปใช้อะไรบ้างนะคะ อันหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของการย่อยสลายนะคะ อย่างเช่นปฏิกิริยาที่เราเห็นในกรอบสีฟ้านี้นะคะ คือการย่อยสลายสารอินทรีย์ อย่างเช่นพวกซากพืชซากสัตว์ใย ต่างๆที่อยู่ในน้ำนะคะ คาร์โบไฮเดรต เราจะเขียนแทน สารอินทรีย์หรือคาร์โบไฮเดรตว่าเป็น
นี่เธอกำลัง ฮะ
CH2O นะคะ นี่คือสารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำ
หรอ
เราจะเห็นว่าปฏิกิริยาการย่อยนี้ใช้ออกซิเจนนะ มีออกซิเจนอยู่ในสมการด้วย ได้ Product ออกมาเป็น คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะคะลองสังเกตปฏิกิริยานี้ไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้เทียบกับอีกหนึ่งปฏิกิริยาที่ยังไม่ได้อยู่ในสไลด์นี้นะคะ อันนี้คือการย่อยแบบใช้ออกซิเจนได้ Product เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ อีกแบบหนึ่งออกซิเจนก็สามารถถูกนำไปใช้ในปฏิกิริยาอื่นๆเช่น
สมาธิเราไม่เหลือแล้ว
แอมโมเนียนะคะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในสภาวะที่เป็นเบสก็คือมีไฮดรอกไซด์ไอออนอยู่ได้ Product ออกมาเป็นไนเตรตกับน้ำเพราะฉะนั้น
ทำไงดี มา ฉันต้องเรียนดิ
ออกซิเจนเนี่ยถูกนำไปใช้
อย่าว่าเพื่อนเต็ง
นั่งสมาธิ
หลายๆอย่างนะคะ
อย่าว่าเพื่อนเต็ง
ทั้งการย่อย
โอ้
ห้ามว่าเพื่อน
แล้วก็การสลายสารบางชนิดนะคะ
ฉันว่าตัวเองอยู่เจนวิทย์
ฮะ ฉันว่าทำไม
ปริมาณของออกซิเจนเนี่ยจะมีมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอัตราการไหลของน้ำด้วยนะคะ ถ้าน้ำนั้นไหลเร็วก็มีโอกาสที่จะสัมผัสกับออกซิเจนได้มาก
ทักครูใคร
พื้นท้องน้ำก็มีส่วนสำคัญในการทำให้เป็นการเติมออกซิเจน
รู้อะ
เช่นน้ำที่ไหลผ่าน กรวดหรือว่าก้อนหินขนาดใหญ่ ก็จะเกิดแรงปะทะใช่ไหมคะ เกิดการสัมผัสกับอากาศมากขึ้น ก็จะเป็นการเติมออกซิเจนโดยธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นในแหล่งน้ำที่มีการเน่าเสียเราก็ต้องใช้วิธีการ ตีน้ำใช่ไหมคะเพื่อให้เกิดการละลายของออกซิเจนเพิ่มขึ้น
ฉันน้ำใสนะ น้ำใส
ช่วยในการย่อยทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้นนั่นเอง
น้ำใส
ทีนี้การหาปริมาณออกซิเจนที่ถูกใช้โดยสารอินทรีย์เนี่ยก็มีสามารถหาได้โดยเทอมต่างๆ ที่เราเรียกว่า total organic carbon ก็คือปริมาณของสารอินทรีย์ ที่อยู่ในน้ำนั้น ในที่นี้เราใช้ตัวคาร์บอนเป็นตัวแทนของสารอินทรีย์นะคะ เราพบว่าน้ำที่มีการปนเปื้อนมากจะมีค่า TOC สูงนะคะ น้ำที่มีการปนเปื้อนน้อยก็จะมีค่า TOC น้อย เช่นน้ำใต้ดินนะคะ ซึ่งมีการปนเปื้อนต่ำเนี่ย ก็จะมีค่า TOC หรือว่าค่าของคาร์บอนอยู่ เช่น น้อยมาก เช่น 1 ppm นะคะ แต่ถ้าเป็น น้ำที่มีการปนเปื้อน เช่นน้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือน้ำที่อยู่บริเวณใกล้กับแหล่งที่มีการทิ้งขยะ เกิดการหมักหมมของไอ้พวกสารอินทรีย์ต่างๆ ก็จะมีค่าพวกนี้เพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากค่า TOC แล้วยังมีอีกค่าหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันก็คือค่า Organic Carbon ที่ละลายได้ เมื่อกี้เป็น T คือ total ใช่ไหมคะ อันนี้คือ D คือ dissolve ก็แปลว่าเฉพาะส่วนที่ละลายน้ำได้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกัน คือไม่ว่าจะเป็น TOC หรือ DOC เนี่ย ถ้ามีมากแปลว่าแหล่งน้ำนั้นมีการปนเปื้อนมากด้วยนะคะ เช่น DOC ของน้ำผิวดินอยู่ที่ประมาณ 5 ppm แต่ถ้าเป็นของหนองน้ำที่มีการหมักหมมของไอ้พวกสารอินทรีย์ก็จะสูงขึ้นมาประมาณ 10 เท่า หรือว่าถ้าอยู่บริเวณใกล้ที่ทิ้งขยะก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกอาจจะเป็นร้อยนะคะ เป็นหลักร้อยอย่างนี้เป็นต้น
ในนั้น